ฮันเน่ คืนนี้นะครับก็มีการอัปเดต patch นะครับ และเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็เปิดเทอมในวันนี้เช่นกัน เอ้ย ไม่สิ ต้องบอกว่าอาทิตย์หน้าหรือเปล่า เพราะจำได้ว่าหลายๆคนบอกว่าพฤศจิเนี่ยผมจะเปิดเทอมแล้วนะครับพี่ ก็สู้ๆครับอีกไม่นานก็ปิดเทอมสองแล้ว <laughs> ให้ความหวังแบบไม่หวังสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้า Vampire Cameraman ฉบับไปไกลที่สุดใน Endless นะครับ ซึ่งก็มีน้องขอมาเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็แค่ถึงเลเวลสิบเนี่ยก็ได้ตัวละครมาแบบฟรีๆเลยนะครับอ๋อแล้วก็มีคอมเมนต์นี้ด้วยแต่ว่านานพอตัวแล้วเขาบอกว่ามันสามารถสะกดจิตได้ตัวละครที่เลือดไม่เกินหนึ่งล้าน ซึ่งถ้าไม่เกินหนึ่งล้านเนี่ยโคตรไร้ประโยชน์ใน Endless เลยเว้ย Endless ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า wave หลังๆเนี่ยมันเริ่มต้นที่หลักล้านอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงไปได้ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าจะไปได้ไกลหรือเปล่าเนาะอ่ะก็เดี๋ยวขอจัดทีมแบบเดิมเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ระหว่างที่จัดทีมอยู่นะฮะก็ เจอสิ่งที่เรียกว่า macro bot ด้วยอันนี้เป็น macro ที่แบบเอามานั่งเก็บ gem แต่ว่า คนเราต้องเปิด macro ในการเก็บ gem ยี่สิบ gem เลยเหรอวะ เพื่อหรือว่าเอากล่องด้วยแต่แต่แบบ เกินไปเปล่าอ่ะจัดทีมต่อให้เสร็จดีกว่าต่อไปก็ตัวฟาร์มเงินซานต้าตัวสุดท้ายเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัว slow ไปหรือว่าเอาตัวหยุดเวลาอย่าง Golden Future Last Clockman เดียววะ อันนี้ก็ก็น่าเอาไปนะแต่ถ้าเอาไปมันอยากได้ slow กลุ่มมากกว่าวะ เอาไงดีหรือว่าจะกลับไปแอตโตแต่แอตโตก็ใช้บ่อยแล้วด้วย จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งที่มาใหม่แล้วก็เป็นตัวเติมเนาะก็คือเจ้า ตัวที่ชื่อยาวๆชื่ออะไรนะ อ่า Speaker Drill Pencil Clock ที วี Cameraman อ่ะตัวนี้ก็ slow หกสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ว่า มันไม่มีการ stun ดิเอาไงดีจริงๆ Titan Alien Man ก็ slow นะครับแต่ว่าเป็นเป้าหมายเดียวเมื่อวานเรารีวิวกันไปแล้วเนาะอ่ะเอาเป็นว่าใช้ตัวนี้ไปละกันนะครับเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะดีและแทนแอตโตได้หรือเปล่านะครับและเหมือนเดิมนะครับก่อนไปเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันคนละหนึ่งครั้งและขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะและตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น Titan Fan Man แกนี่มันลูกรักจริงๆเลย ทุกวันนี้ก็ยังใช้ step เดิมในการลง Endless แล้วแบบไปได้ไกลตลอด ก็คือ Titan Fan Man มันแบกได้จนซันต้าเลเวลตันทุกตัวนะครับ meta ที่ยั่งยืน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่วางเจ้าแวมไพร์เลยดีกว่า และนี่ก็ถึงเวลาจะวางเจ้า Vampire Cameraman นะครับ ใช้เงินลงแค่หกร้อยเองเอ้ย เอ้ย ดีไซน์ใหม่ปะ จำได้ว่าวันรีวิวครั้งแรก มันดูกระโปกกว่านี้ สีมันดูแบบมีความเข้มแล้วก็เรืองแสงขึ้นหรือเปล่า หรือว่าตอนนั้นเรารีวิวในฮาโลวีนแล้วมันแบบมันมืดวะ เอาเป็นว่าเลเวลหนึ่งนะครับ damage สี่พัน ระยะ สามสิบห้า cooldown หนึ่งวิ ใช้เงิน หนึ่งพัน ขึ้นเลเวลสองนะครับ เลเวลสองเพิ่มหมวกขึ้นมา damage หมื่น ระยะ สี่สิบ cooldown หนึ่งวิ และใช้ สามพัน ขึ้นเลเวลสาม ดีไซน์ตัวละครน่าจะถูกปรับใหม่เนาะ เพราะว่าจำได้ว่าครั้งก่อนเนี่ยมันไม่สวยขนาดนี้เว้ย เลเวลสี่ damage สองหมื่นห้าพัน ระยะ สี่สิบเอ็ด cooldown หนึ่งวิ เลเวลสี่ damage ห้าหมื่น ระยะ ห้าสิบ cooldown หนึ่งวิเหมือนกันนะครับ เอาจริงเนี่ยใช้เงินน้อยมากเลย แล้วก็ขึ้นเลเวลห้าใช้ หกพัน นะฮะ เลเวลห้า damage แปดหมื่น ระยะ หกสิบ cooldown หนึ่งวิ เจ็ดพัน ขึ้นหก เลเวลหกก็ตัดเรียบร้อยนะครับ damage แสนสองหมื่น ระยะ เจ็ดสิบ และ cooldown อีกหนึ่งวินะครับ เอาจริงเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ขอพูดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> พอวางตัวละคร buff เข้าไปสองตัวนะฮะ เจ้า Vampire Cameraman ก็ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ระยะ แปดสิบจุดห้า และ cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ดี พี เอส damage ต่อวิเรียกได้ว่า สองแสน ก็โคตรเยอะนะ เยอะมากๆเลยอะ คิดว่าพี่แกน่าจะพอแบกได้สักร้อยกว่า wave เนาะ ทุกคนคิดว่า Speaker Drill Pencil Clock ที วี Cameraman ตัวเนี้ย มันสามารถมาแทนแอตโตได้ปะ อยากรู้เหมือนกันในเรื่องของ slow ไง รู้สึกแบบมันน่าจะมาแทนได้แต่ มันกัน stun ศูนย์น่ะ ก็ ก็อาจจะลำบากตอน wave หลังๆหรือเปล่า แต่ว่าพี่แกก็มี damage ที่เยอะนะ ทำเป็นเล่นไป แต่ไม่รู้ว่าคิดไปเองป่ะนะ ส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ slow แบบ เห็นผลน่ะ แอตโตมันคือมันเห็นผลชัดเจนว่าเออมันเดินช้ากว่าเดิมนะ แต่ตัวนี้มันมันดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง เอ้ย บอสกิดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเปลี่ยนบอสกิดเป็นพวกเราป่ะ เมื่อกี้เลือดมันล้านกว่าเลยนะ เค สามารถเปลี่ยนบอสให้เป็นพวกเดียวกันได้ เลือดล้านกว่าเหลือหนึ่งแสนหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะ แปลว่าอาจจะเป็นตัวตึงก็ได้นะครับสำหรับเจ้าแวมไพร์จำคอมเมนต์ตอนต้นคลิปได้ปะครับ ที่มีคนเขาบอกพี่ว่า แวมไพร์ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเลือดหนึ่งล้านเป็นพวกเดียวกันได้ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน เพราะเมื่อกี้กิจก็เลือดเกินหนึ่งล้านนะ ไหนดู wave ห้าสิบสิ บอสเลือดหกล้านนะครับ เนี่ยไง เนี่ยเปลี่ยนบอสเป็นพวกเราได้เว้ย แล้วเลือดหกล้านเหลือสามแสนอะแต่มันเปลี่ยนบอสที่เลือดเกินล้าน แปลว่าคอมเมนต์นั้นมันข้อมูลมั่วเว้ย ข้อมูลมั่ว เอาละทีนี้เราต้องมาดูแล้วแหละว่าเมื่อกี้เลือดหกล้านยังเปลี่ยนได้ แล้วถ้าหลักสิบล้านจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า คือมันมันโกงนะ แล้วประเด็นคือพี่แกเนี่ยใช้เงินอัพไม่เยอะ ตีไกล ตีแรง ถึงจะเป็นเป้าหมายเดี่ยวก็ตามนะครับ ดูดิ แม่งเปลี่ยนพวกโคตรรัวเลยดู <laughs> โอ้อย่างอย่างตึงอ่ะ ตึงเกิน ถ้าจำไม่ผิดนะ wave หกสิบเลือดบอสจะสิบกว่าล้านเว้ย คิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้นะ นี่เลยสิบสองล้าน ฮะ เดี๋ยว เอาบอสเลือดสิบสองล้านนะมาเป็นพวกเราเหลือสี่แสน Frost Skeleton Toilet เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน เอาเรื่องแบบขี้โกงชิบหายเลย โกงมากๆเลยนะ อันเนี้ย ประเด็นคือถ้ายังเปลี่ยนบอสทุกตัวได้นี่คือ มันจะไม่โกงเกินไปเหรอวะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าหลักร้อยล้านจะได้หรือเปล่าเว้ย อันนี้คือ แม่ง โอ พี อ่ะ เรียกได้ว่าโกงโกงมาก มาดูซิบอส wave หนึ่งร้อยนะครับ ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ เอ้ย ตัวนี้เหมือนจะไม่ติดสถานะนะ แต่ว่าเลือดลดเร็ว เร็วมาก ถือว่าเป็นตัวละครที่ damage แบบโคตรเยอะอะ คือร้อยกว่าล้านแม่งแทบจะเดินยังออกมานิดเดียวเอง <laughs> เออตายเร็วมากเลยอะ แต่ตัวอื่นมันก็ยังโดนปกตินะเนี่ยยี่สิบกว่าล้าน คิดว่า มันโหดนะเว้ย มันโหดนะ มันสามารถเปลี่ยนตัวเลือดหลักสิบล้านดูดิ โอ้โห แต่ละตัวยี่สิบกว่าล้านแล้วโดนเปลี่ยนพวกเดียวกัน <laughs> Scientist Toilet สามสิบห้าล้านอะสามสิบห้าล้านยังโดน คิดดู โหดนะ แต่จะมีเท่าสังเกตนะ บอสไก่ก็ยังโดน แต่จะมีบอสบางตัวอย่าง Broken Heart อะไม่โดน อุ้ย อุ้ยน้อง <laughs> โดนแล้วกลับไปอยู่ข้างทางเลยว่ะ น่ารักมาก มันจะมีบางตัวที่ไม่โดนนะครับ ตอนนี้ที่รู้ก็จะเป็น Broken Heart Toilet เนาะ แล้วก็ ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ ที่ไม่โดนนะครับ อ่า เดี๋ยว หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย มันจะมีพวกบอส Pumpkin เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แต่บอสของน้ำแข็งเนี่ย ไอตัว Skeleton น่ะโดนนะ นี่ตัวนี้ก็ไม่โดน หรือว่าเป็นพวก Toilet ที่มันมีชุดเกราะวะ อย่างนี้มันก็เป็นตัว shield เนาะ อย่างตัว Broken Heart มันก็มีเกราะ มันจริงๆทุกตัวมันก็มีเกราะปะวะ ไม่เข้าใจจริงๆเลย แต่ก็ตายเร็วอยู่ดีนะ <laughs> ตายอย่างไวอ่ะ แตกเร็วชิบหาย นี่ล้างสมองกันรัวๆเลย ตัวทั่วไปที่โดนหมดนะครับ มาดูที่ wave หนึ่งร้อยสิบดีกว่านะครับ ใน wave หนึ่งร้อยสิบเนี่ยจะเป็นบอสฟักทอง ซึ่งเลือดร้อยกว่าล้านเหมือนกันนะฮะ แต่เจ้าตัวเลเซอร์ ยู เอฟ โอ นี่โดนรัวๆเลยอะติดอย่างง่ายอะ ยังไม่ทันเดินก็โดนล้างสมองแล้ว <laughs> กลายเป็นพวกแวมไพร์ซะ ดูดิ เนี่ย Cow Toilet ก็โดน โดนทุกตัว อยากรู้ว่าบอสจะโดนปะวะ แต่บอสหลายตัวมันก็โดนนะ โดนเยอะมากเลยอะถึงเวลาบอสเลือดร้อยห้าสิบล้านนะครับ ไม่โดนเว้ย ไม่โดน ไม่โดน แต่เลือดลดเร็วแบบโคตรถี่อะ ประเด็นคือถ้ามีแอตโตน่าจะดีกว่านี้ ไอตัวที่เอามามัน slow ไม่เท่าแอตโตว่ะ แอตโตมันกระจายมากกว่า ถึงแม้แกจะไม่โดนล้างสมองนะนะ แต่แกก็เลือดลดไวมากเลย เดี๋ยวดู อิลชัยมาเสก้มหัว <laughs> อย่างชอบเลยก้มหัว โอเคครับ ก็ wave นี้ยังผ่านไปได้ดี เนี่ย ไอ้บอสน้ำแข็งเนี่ยมันติดง่ายนะเว้ย แล้วเลือดอย่างเยอะ หกสิบสามล้าน หกสิบสาม ล้านแม่งตึงชิบหาย หกสิบสาม ล้านกันมาเป็นพวกเรานะฮะ ก็แปลว่าจะมีแค่พวกตัวบอสใหญ่ๆเนาะที่แบบเลือดหลักร้อยล้าน ที่ไม่โดนเปลี่ยนใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นบอสใหม่ๆหรอ บอสใหม่ๆ อย่างไอ้พวกนี้มันก็ถือว่าใหม่ก็ไม่ใหม่นะ บอสไอตัว Mutant Pumpkin ก็ก็มานานแล้วนะหนึ่งปีนี้ก็นานแล้วนะ แต่ก็น่าจะเคลียร์ทันนะครับ เอาเป็นว่าเราข้ามไปเลยดีกว่า น่าจะเป็น wave สุดท้ายแล้ว wave ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็เลือดเยอะอะหลายตัวเกินไปตีไม่ทันนะครับ ก็มาได้ไกลนะ ถ้าใช้แอดโตอาจจะไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ดูอะไอตัวที่เราใช้มัน slow ได้ไม่ดีเท่าเลยว่ะ เหมือนมัน slow ตัวเดียวป่ะ ไอตัว Speaker Drill Pencil Clock ที วี Camera เนี่ยชื่อยาวชิบหายเลย ตัวเนี้ยเอาเป็นว่าไปแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูตอนอัปเดตกันจะมีอะไรบ้างนะครับ บ๊ายบาย